สมัคร Xbox Pass ไปแล้ว แต่กลัวว่ามันจะเก็บรายเดือนอัตโนมัติ ปิดยังไง ตามมาดูกัน สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ กับ WaenGlom ผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะมีสมัคร Xbox Pass ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อสำหรับเล่นเกมบน PC ที่เป็นของ Microsoft หรือว่าเป็นของ EA Access อะไรแบบนี้ แต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้วิธีที่จะยกเลิกการต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะทำให้เสียเงินในราคาเต็มเนาะประมาณ 14.99 เหรียญ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีที่จะทำให้ทุกคนไม่ต้องเสียรายเดือนอัตโนมัตินะครับ จะทำยังไงไปดูกันเลย ขั้นแรกนะครับ ให้เรากดมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา เลือก Setting ครับ หลังจากนั้นพอมีตรงนี้ขึ้นมาเสร็จกดคำว่า Xbox Game Pass Alternate ขึ้นมานะครับ แล้วมันจะเข้ามาหน้านี้เลย หน้าที่ผมเปิดไว้เมื่อกี้ หลังจากนั้นกดคำว่า Manage ครับ เพื่อนๆจะกดที่ Manage ตรงนี้ หรือจะกดที่ขวาบนที่เป็นสีเขียวก็ได้นะครับ ในกรณีของผมกดที่ Manage ตรงนี้เลยเนาะปึ๊บอ๋อผมลืมบอกไป เลื่อนนิดนึงนะ เพราะเมื่อกี้ผมเข้ามาค้างหน้านี้อยู่แล้ว คือทุกคนเข้ามาจะอยู่หน้านี้หมดเลย แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเจอละ <laughs> โอเค หลังจากนั้นพอเข้ามาสู่หน้านี้เสร็จปุ๊บ เราทำอะไรได้บ้าง เราก็ต้องกดที่ Payment Method นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจ่ายเป็น PayPal เนาะ ผมก็จะเปลี่ยนกดคำว่า Change ครับ เพราะว่าถ้าไม่ยกเลิกคุณดูนะ จะเสีย 14.99 เหรียญต่อเดือนเลย หลังจากนั้นกดไปคำว่า Change ครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้เจอนะครับ เขาบอกว่า has recurring billing 14.99 เหรียญ every month แปลว่าเขาจะเก็บเราเดือนละ 14.99 เหรียญ ซึ่งถ้าเราไม่ได้เล่นหรือเราไม่โอเคกับการที่เขามาต่ออายุให้เราอัตโนมัติอะครับ วิธีปิดอะก็กด turn off recurring billing นะครับ เน้นนะครับให้เลือกอันที่ 2 นะ turn off recurring billing เพราะถ้าคุณกด cancel subscription เอ้ย subscription ตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยกเลิกและเล่นไม่ได้เลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นกดอันที่ 2 ครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งโอเค พอมาถึงหน้านี้นะครับ เขาก็จะเหมือนกับให้เราย้ำคิดย้ำทำว่าคุณจะปิดจริงๆเหรอ คุณจะปิดการต่ออายุอัตโนมัติจริงๆเหรอ ถ้าคุณปิดนะ แล้วพอหมดอายุไปวันที่เท่านี้แล้ว คุณจะเสียสิทธิ์อะไรบ้างเนี่ยเขาจะบอกเนี่ยเกมที่เล่นได้100กว่าเกมคุณอาจจะเล่นไม่ได้นะ หรือว่า multiplayer อะไรของ Xbox Live Gold คุณก็ใช้ไม่ได้นะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาแค่เหมือนกับมาฉุดรั้งเราไว้ อย่าไปเลยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรากดยืนยันไปได้เลยครับ ว่า turn off recurring billing ปุ๊บ เขาก็จะทำการโหลดอะไรก็ว่าไป โอเค หลังจากที่เรายกเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเรา turn net off เห็นปะเขาบอกเราปิดไปแล้วนะ เราปิดการต่ออายุอัตโนมัติไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็การ subscription ของเราอ่ะ จะหมดอายุเนี่ยของผมนะ ก็จะหมดอายุวันที่ 9 เดือน 10 2021 ซึ่งเราสามารถไป subscribe อีกครั้งได้ที่ไหนก็ได้คือตามลิงก์เขาเลยก็ได้ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลเกี่ยวกับการต่ออายุอัตโนมัติอยู่ ก็ดูคลิปผมแล้วทำตามได้เลย ไม่มีปัญหาชัวร์ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอน สำหรับวันนี้เดี๋ยว อย่าลืมนะ ถ้าถูกใจกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ